เพราะว่าเด็กๆจะได้ช่วยช่วยตัวเองได้เวลามีงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมโรงเรียนเงี้ยค่ะ เด็กๆจะช่วยเหลือตัวเองได้เลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนาะเวลามีการแสดงหรือมีอะไร ผู้ปกครองไม่ต้องไปจ้างร้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะสามารถทำทำได้ด้วยตนเองเลย น่าจะพัฒนาได้อีกเยอะค่ะ เด็กๆจะชอบอยู่แล้ว แล้วก็เราสอนในในคลาสเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กๆจะไปหาความรู้เพิ่มเติมจาก YouTube อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถึงคลาสมาเราก็จะปริ้นเป็นตัวอย่างในการในการปฏิบัติของคลาสนั้นอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าจะมีกิจกรรมคริสต์มาสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เขาออกแบบเกี่ยวกับให้ให้ตรงกับงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาจะไปทำการบ้านมาอีกทีนึง <laughs> เหมือนเราให้ให้อิสระกับเขาอะค่ะ ให้เขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เราให้แค่เราให้แค่โจทย์ของวันนั้นแล้วให้เด็กๆจินตนาการเองเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเห็นสีสันการพูดคุยกับเพื่อนเงี้ยค่ะ ค่ะ สนุกค่ะ จอยๆไปเลยค่ะ แบบไม่ปิดกั้นเงี้ยค่ะเครื่องสำอางเหรอคะ ก็จะมีให้เด็กๆด้วย แล้วก็เด็กๆเตรียมมาจากที่บ้าน ผู้ปกครองก็จะแบบเตรียมให้น้องแต่ละคนมาจัดเต็มอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าพูดถึงว่าตามยุคตามสมัยเนาะ มันมันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแบบที่ต้องปิดกั้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กๆรุ่นใหม่เขาจะมีจินตนาการเยอะเยอะมากค่ะ แล้วเขาเขาเหมือนแบบไปเรียนรู้อีกทีนึงจากนอกห้องเรียนเงี้ยค่ะ เราก็ไม่อยากไปปิดกั้นเขา แล้วก็ผู้ปกครองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดกรอบความคิดให้เด็กๆอะค่ะ เราถ้าเราปิดกั้น คือยุคสมัยนี้เขาก็เขาก็อยากทำเขาก็ทำได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ เราช่วยส่งเสริมแล้วคอยชี้แนะเขาดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงน้องที่อยู่ในคลิปอยู่แค่ปสองนะคะ ฝีมือดีมากเลย มันเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเยอะมากค่ะ เขาจะได้ไปปรับใช้เพราะว่าอย่างอย่างตัดภาพมาที่เราเมื่อก่อนเนาะแต่งไม่เป็นก็แบบไปร้านตลอดเงี้ยค่ะ ผู้ปกครองก็เสียเงินเนาะ ถ้าแบบว่าเราซื้อเครื่องสำอางให้เขาฝึกแต่งเองเงี้ยค่ะ ก็จะแบบแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ อันนี้คือคือข้อที่หนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็คือเด็กๆเอาไปต่อยอดได้ในอนาคต อาจจะเป็นอาจจะเป็นช่างแต่งหน้าแบบ Beauty Blogger อย่างเงี้ยเนาะค่ะ น่าจะได้ประโยชน์เยอะค่ะน่าสามารถต่อยอดได้ค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายแฉ